เอาครับเกิดอะไรขึ้นครับดูครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ยังไงทุกคนก็สายตาต้อง จับจ้องไปที่พี่ใบนะคะ
ฟังเพลงจากน้าเดือนไปด้วยแล้วก็ รับเสื้อกันไปด้วยแล้วกัน มีนกมาด้วยเนี่ยมีกล่อง
ขอเป็นช้าๆสักเพลงนะคะแล้วเดี๋ยวเรา
ช้าทุกเพลงเลยนะ
เอาเหรอ
ต่อไปเนี่ย
เฮ้ย หมดแล้วเฮ้ยเบียร์กระป๋องนี้มันเปิดได้ไงวะ โอ้ยไหวซะด้วย
ใจเมื่อคนที่ได้คนได้รักอาจจะใช้เม็ดเงินเพื่อรู้จักแต่ความรักที่นี่คงไม่มี แค่ความสาวที่ได้ได้รอไปแค่ความลมโน้มนำให้มุ่งไปหากแค่นี้ที่ใจนายฝันใฝ่บอกเลยผมยินดีรับใช้ ฉันต้องบันไดสีแดง
เราขวัญใจนะขวัญใจ ขวัญใจคนเดิมไม่เอาไปใจคนเดียว ไปไป ไป เฮ้ยแจกบวยเหรอวะบวยเหรอ บวยหรืออะไรวะ เดี๋ยวตัวทันโอ้ย จะรั่ว เสียง ฮะ โอ้เข็มขัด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 ใบดูเราใบใบครับเข็มขัดใบใบครับผม ทางนี้หน่อยไหวเว้ยเฮ้ย เอ้ยโอ้ยเลย นี่ครับแม่งานของเราครับใบหลุดโลก
ใจและคณะขวัญใจ
สองหนุ่มสาวตื่นจาก ลับฝัน พี่ชายจ้างก็จุดเกียง น้องสาวรับมีดกรีดยาง เราชาวสวนยาง แม้เราต้องไปตัดยาง ก็จักรยานพัดผ่านลมหนาว อบอุ่นกลิ่นสาว พี่บ่าวกลมกลิ้ง
เจอคนละสวยจัง แล้วใครจะไม่มอง ออกข้าวผ่านนานแล้วใครจะไม่จ้อง หัวใจของพี่ที่ยังไม่คู่จอง มันอยากได้น้องมาเป็นคู่ใจ ปากแดงคิ้วคมหน้าชมทุกท่าที มองเย้าใจพี่ ถ้าเธอรู้มั้งไหม จะถามสักนิดว่าเธอคิดอย่างไร เป็นไปได้ไหมให้มารักกัน เย้าเย้าเย้า เย้เย้าเย้ร้อยเย้าหนึ่ง เย้าหนึ่งงานมันยิ่งร้อย มาแจกแม่ว่าใจว่าจะกับฉัน น้องเย้าไม่เพรักเป็นก็ใช่เย้า ไอ้น้องรักพี่เหมือนกัน
คืนนี้ฉันได้อยู่ เปิด เฮ้ย เบียร์กระป๋องนี้มันเปิดได้ไงวะ โอ้ย ไวซะด้วย
ตรงไหนที่มันเย็นแล้วอะบอส นะ